อังกฤษคุณครูก็อังกฤษนี่
กินข้าวอ้างพูดให้ ได้อะไรกิน หึ ดากไก่ ดากขึ้นตูดด้วยนี่ ไหนเป็นไง ดากกับตูดมันต่างกันไหม อันนี้หมูสเต็กตัวนั้น
ครูจะขายอย่างเนาะ
ฮะ ใช่ดากไก่
กล่องเล่ๆนะเนื้อสิเล่
ไหน ไหนดากไก่ ฮะ ข้อกามีอยู่18ข้อเขียนมีข้อเดียว2คะแนน ฮะ คือว่าเอิญหมูกินน้ำให้กินเขาอ่ะฮะ ทำไมไม่เรียกเพื่อนกินด้วย ฮะ เอาไปกินตัวมันสิแค้นไป รีบไปรีบไป ไปทีละ2คนอย่าไปเยอะ
หนูไปนะ